สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปานปิยาธรรมวิสารนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ามินค่ะ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ สาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาฝึกงานอยู่ที่บริษัท confirmedtour นะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมาเล่าถึงความประทับใจนะคะ ที่บริษัท confirmedtour ค่ะ ที่มินคิดว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะ หรือว่าบริษัททั่วไปเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรของที่นี่ค่ะ ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเข้างานกันตอนเวลา 9 โมงเช้าค่ะ วิธีการเข้างานของที่นี่นะคะ ก็คือการถ่ายรูปกับนาฬิกาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อทุกคนมาถึงนะคะ ถ่ายรูปกับนาฬิกาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มกิจกรรมในตอนเช้ากันค่ะ กิจกรรมในตอนเช้านะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ ในกลุ่มของเรานะคะ ก็จะผลัดเวรกันค่ะ ซึ่ง 1 คนเนี่ยก็จะหาคลิปมานะคะ เป็นคลิปของเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นนิทานสอนใจ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์โค้ชต่างๆ หรือว่าจะเป็นคลิปที่สอนคติสอนคำคมอะไรนะคะ พอเราดูคลิปแล้วนะคะ เราก็จะมีการอัดคลิปกันค่ะ ซึ่งการอัดคลิปเนี่ยเราก็จะมีการพูดสรุปค่ะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยได้อะไรมาจากเรื่องนี้บ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูคลิปของรุ่นพี่ Confirm Academy รุ่นก่อนๆนะคะ เพื่อที่จะศึกษาเพื่อที่จะดูนะคะว่าแบบพี่รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง หรือว่าเขามีประสบการณ์อะไรนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพี่ๆเขาไปในตัวด้วยค่ะ ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะ เราก็จะนั่งสมาธิกันค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะเปิดเพลงบรรเลงนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิกันเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ซึ่งเวลา 10 นาทีนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนการรีแลกซ์นะคะ เป็นการเตรียมสมองให้โล่งนะคะ เตรียมพร้อมที่จะทำงานค่ะ เพื่อให้สมองเราเนี่ยเปิดโล่งพร้อมที่จะทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและมินคิดว่านะคะ การที่เรามีวัฒนธรรมองค์กรอย่างนี้เนี่ย อย่างเช่นการนำเรื่องราวดีๆเนี่ย มันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่พี่สัญญาสอนตลอดนะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยเราจะพัฒนาในเรื่องของทัศนคติค่ะ การที่เราเนี่ยนำเรื่องราวดีๆมาแชร์กันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้แนวคิดบวกๆจากคลิปนั้นๆค่ะ แล้วการที่เราได้ดูคลิปจากรุ่นพี่เนี่ยก็เป็นเหมือนการพัฒนาตัวเอง เพิ่มความรู้ของเราไปในตัวจากประสบการณ์ของผู้อื่น แล้วพอเรามานั่งสมาธิเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเตรียมพร้อมที่จะทำงานทำให้เราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ